บังคมบรมบาทวรราชทศมิน เฉลิมรัฐฉัตรแผ่นดิน พระปิ่นล่าประชากร รู้พระราชสมภพ คบดิถีศรีสุนทร ปวงไทยถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมพงษ์เปรมปิยศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนศรียานุสรณ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครูและนักเรียนโรงเรียนศรียานุสรณ์